สวัสดีครับ ผมพุทธหนองบัว ผู้อำนวยการโรงเรียน Wat Panprasittaram กระผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบวงจรที่มีความพร้อมที่สุดในการพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมสนับสนุน ทักษะอาชีพให้เกิดขึ้นในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตจริง สร้างรายได้และเป็นพื้นฐานของการประกอบอาชีพในอนาคต ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาเรียนรู้ในชั้นเรียน วิชาการอย่างเดียว คงไม่เพียงพอ โรงเรียนจึงมีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้กับนักเรียนตั้งแต่ในวัยเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีความมั่นคงและรู้จักใช้ความสามารถของตนเองอย่างสร้างสรรค์ ดังนั้นทักษะอาชีพในโรงเรียนจึงมีความสำคัญ กระผมจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมสนับสนุน ทักษะอาชีพนี้ให้เกิดขึ้นและเกิดอย่างเป็นรูปธรรม โดยแนวทางที่ได้ดำเนินการนั้น เราเริ่มตั้งแต่การบูรณาการการเรียนการสอน ทักษะอาชีพในชั้นเรียน โดยกลุ่มสาระการงานอาชีพ ซึ่งเรามีคุณครูพรพิษพรลาภหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และเป็นครูผู้สอนรายวิชานี้ ได้จัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารคาวหวาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัตถกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรพื้นฐาน หรือธุรกิจออนไลน์ แนวทางต่อมา เรามีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพนักเรียน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนรวมกลุ่มและคิดหาสิ่งที่จะมาทำให้เกิดเป็นสินค้าและนำออกสู่ตลาด ซึ่งโรงเรียนวัดปานประสิทธาราม เรามีกลุ่มชมรมเปตอง ซึ่งต้องเดินทางออกการแข่งขันตามที่ต่างๆ อยู่เป็นประจำ คุณครูกรกฎซึ่งเป็นหัวหน้าชมรมจึงได้ปรึกษาว่าจะบูรณาการกับกลุ่มสาระการงานอาชีพ สร้างทักษะอาชีพให้กับนักกีฬาเปตอง เพื่อหารายได้มาสนับสนุนในการ เข้าร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเองก็ได้มอบนโยบาย ให้ทางกลุ่มสาระการงานอาชีพ และกลุ่มชมรมเปตองของคุณครูกรกฎได้จับมือกันและร่วมมือกัน ทำให้เกิดเป็นรูปธรรม เป้าหมายของนโยบายนี้ เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพตามความถนัดและมีรายได้ จากสิ่งที่ นักเรียนได้ลงมือทำ ซึ่งตรงกับนโยบาย Learn to Earn ของทางภาครัฐ นักเรียนสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน ดังจะเห็นได้ว่านักเรียนกลุ่มชมรมเปตองนี้ มีรายได้ ในการเดินทางในการเข้าร่วมแข่งขันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร หรือค่าเดินทางต่างๆ รายได้เหล่านี้ สามารถมาช่วย โรงเรียนได้อีกแรงหนึ่ง นะครับ โรงเรียนมีบรรยากาศของการเรียนรู้ ต่อยอดได้จริง นะครับ คือเรียนรู้จากที่โรงเรียน แล้วสามารถกลับไปต่อยอดได้จริง เมื่อนักเรียนเรียนจบ นักเรียนก็สามารถนำ ทักษะอาชีพนี้ไปต่อยอดในชีวิตจริง เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงชีพตน นะครับ ชุมชนเองก็มีส่วนร่วมโดยเฉพาะเราได้รับความร่วมมือจากตลาดน้ำนะครับ เปิดพื้นที่ ให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้านั้นๆนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเด็กไทยมีอาชีพ มีรายได้และมีความมั่นใจในศักยภาพของตนเองแล้ว ประเทศชาติก็จะมีอนาคตที่เข้มแข็ง และโรงเรียนของเราก็จะเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนครับผม
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน Wat Panprasittaram นะคะ ให้ดำเนินการสอนกลุ่มทักษะอาชีพ เพื่อนำไปต่อยอด ให้นักเรียนได้ใช้ในชีวิตจริงนั้น โรงเรียนของเราก็ได้ทำการฝึกอาชีพหลาย ๆ อย่างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเย็บปักถักร้อย การแปรรูปอาหาร ซึ่งในวันนี้ การแปรรูปอาหาร คุณครูกรกฎเนตรทองก็จะเป็นคนดำเนินการ สอนค่ะ
สวัสดีครับ ตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ในการ ติดตามและก็สร้างผลงานเกี่ยวกับทักษะอาชีพนะครับ ผมคุณครูกรกฎเนตรทองนะครับ เป็นคุณครูดูแลเกี่ยวกับกลุ่มศึกษาพละศึกษานะครับ แล้วก็มีความพยายามที่จะบูรณาการเกี่ยวกับ โครงการทักษะอาชีพ ซึ่งนักเรียนของเราชุดนี้นะครับ เป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียนของจังหวัดนะครับ มีการออกทัวร์นาเมนต์บ่อยนะครับ ซึ่งเราจะทำอย่างไรในการจัดหา เงินทุนนะครับ ก็เลยมาคุยกับเด็กๆดูว่าพวกเราจะทำอย่างไรกันนะครับ แล้วก็ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการนะครับ จึงออกเป็นโครงการขึ้นมาก็คือการหารายได้ระหว่างเรียนนะครับ โดยมีเป้าหมายนะครับ เพื่อมีรายได้เพื่อจะนำมา เป็นค่าเดินทาง ค่าพาหนะ หรือว่าค่า เบี้ยเลี้ยงต่างๆ ให้นักกีฬาของเรา นะครับ แล้วก็ทักษะอาชีพต่างๆที่เรามีนะครับ วันนี้ แจงลอนนะครับ เด็กของเราออกขายตามงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำหรือออกบูธ ของกระทรวงวัฒนธรรมของจังหวัด หรือออกบูธตาม อีเวนต์ต่างๆที่มาให้เรา ไปออกบูธนะครับ ตามสนามกีฬาต่างๆครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนในโครงการของเรานะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ ของเรานะครับ ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดปานประสิทธาราม วันนี้เราจะมานำเสนอ แจงลอนค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวัตถุดิบกันค่ะ เนื้อปลาขูด พริกแกงเผ็ด เนื้อปลาสลิดแดดเดียว มะพร้าวขูด โหระพา ใบมะกรูด และน้ำปลาค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการผสมแจงลอนนะคะ เนื้อปลาขูดที่ผสมเนื้อปลาสลิดไว้แล้วค่ะ ต่อไปเป็นพริกแกงนะคะ ต่อไปมะพร้าวขูด ต่อไปใบมะกรูดซอยค่ะ และโหระพาซอยที่เราหั่นไว้ค่ะ นำมาคนให้เข้ากันค่ะ ผสมกันสารเรียบร้อยแล้วต่อไปเรานำไปใส่ถุงและนำไปแช่ถังน้ำแข็ง เริ่มขั้นตอนต่อไปเป็นการย่างได้เลยค่ะ
เรามาดูวิธีการย่างแจงลอนกันนะคะ อย่างแรกปั้นแจงลอนให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ แล้วนำใส่ไม้ แล้วนำขึ้นมาย่างบนเตา หมุนไปเรื่อยๆจนแจงลอนสุกทั่วแล้วอันเป็นว่าเสร็จค่ะ ตอนนี้แจงลอนของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ
จากการได้มอบนโยบายและได้ติดตามโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ ของนักเรียนโรงเรียนวัดป่าประสิทธาราม ทำให้ผมได้เห็นว่า นักเรียนมีทักษะอาชีพ ตามความถนัดที่นักเรียนได้คิด ได้วางแผน ได้ทำงานร่วมกันได้ปฏิบัติจริง และสิ่งที่นักเรียนได้คิดได้วางแผนได้ปฏิบัติจริงนั้น นักเรียนเกิดรายได้ในระหว่างเรียนโดยมีสินค้าออกไปวางจำหน่าย ตามงานตามกิจกรรมต่างๆโรงเรียนเองก็มีบรรยากาศ ของการเรียนรู้ ที่นักเรียนเรียนรู้แล้วสามารถต่อยอดได้จริง นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ นอกสถานศึกษา นอกโรงเรียน ชุมชนเองก็มีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนของเรา โดยเฉพาะโรงเรียนเรามีตลาดน้ำปีกา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนำสินค้าของนักเรียน ไปวางจำหน่าย ในวันเทศกาล หรือวันหยุดรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน และนอกโรงเรียน ผมเชื่อว่าเมื่อเด็กมีความสามารถ มีทักษะ มีอาชีพ เด็กก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวและมีทักษะติดตัวสามารถต่อยอด ได้ หลายๆอย่าง นะครับเชื่อว่า แนวทางของโรงเรียน ที่ได้ดำเนินการไปนี้ จะทำให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะชีวิตที่ดีและมีทักษะอาชีพติดตัวไปอย่างยั่งยืน และที่สำคัญ โรงเรียนของเราโรงเรียนวัดป่าประสิทธารามจะเป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนาทักษะอาชีพ อย่างยั่งยืน สวัสดีครับ